คอนเฟิร์มสองนางเอกระดับบิ๊กเบิ้มเตรียมร่วมงาน GMMTV เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์หลายๆคนจับตามองบิ๊กโปรเจกต์ ผลงานปีหน้าฟ้าใหม่ของ 2022 ค่ายดังขวัญใจวัยรุ่นไทยและต่างประเทศอย่าง GMMTV ที่กำลังจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 ธันวา ซึ่งล่าสุด #GMMTV 2022 ติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter ของไทยด้วย ซึ่งถูกจับตามองมากที่สุดก็เห็นว่าจะเป็นประกาศสองนางเอกระดับแถวหน้าของประเทศอย่างใหม่ดาวิกาและมินพิชญา เตรียมจะมาร่วมงาน GMMTV เป็นครั้งแรกอย่างแน่นอน และหากยังจำกันได้ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือในหมู่แฟนๆว่า GMMTV เตรียมจับคู่สาวใหม่ดาวิกาและหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ลงละครคู่กัน และในส่วนของมินพิชญานั้น ก็เตรียมจับคู่ละครกับคู่จิ้นของหนุ่มไบรท์อย่างวินเมธาวินเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ข่าวนี้จะจริงหรือเท็จแค่ไหนคงต้องรอติดตามความชัดเจนกันอีกที 1 ธันวาคมนี้รู้กันแน่นอน